ในช่วงวันที่20ถึง21เดือนกร,รกฎาคมพุทธศักราช2567ที่กำลังจะมาถึงนี้จังหวัดอุบลราชธานีจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คืองานประเพณีแห่เทียนพันษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช2567ซึ่งได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่123แล้วโดยปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่17ถึง23กร,รกฎาคม2567รวม7วัน ภายใต้ชื่องานเฉลิมพระเก 72, ียรติ7 2พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสีแสงณบ,บริเวณทุ่งสีเมืองและถนนสายหลักรอบๆทุ่งสีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนับได้ว่าเป็นกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์เฟสติวัลเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างรายได้และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่นานาชาติซึ่งเป็นการร่วมมือกันของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจัดขึ้นนับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจํานวนมากปีนี้เป็นปีที่สองหกรอบ7 2็ดสิบสอพรนษาลในลอกของเรานะครับแล้วก็เป็นปี123แห่เทียนอุบลราธานีนะครับปีนี้อุบนราธานีจะคึกคักยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เราจัด2วัน2คืนกว่า52บขบวนแห่52ต้นเทียนที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิง่งมุมมองของภาคเศรษฐกิจเรามองว่า2วัน2คืนปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นมีเวลาที่อยู่อุบวนมากขึ้นโรงแรมที่ภาคร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะโรงแรมมีก,กว่าหมื่นห้องเรามีการเตรียมความพร้อมซึ่งเศรษฐกิจปีนี้นะฮะในทิศการเตรียมษาก็น่าจะประมาณ1000ล้านบาทนะครับเพราะทุกปีที่ผ่านมาเราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทางสปปลาว เวียดนามกัมพูชาปีนี้ทางจังหวัดพระธานีได้เชิญได้หลายประเทศมาร่วมนะครับกว่าสิประเทศมาทุกๆปีนะฮะนอกจากนี้นะครับเราก็มีงานแสงสินแห่งสัทธาทิจิตาห้าภาคซึ่งเป็นปีแรกนะที่จัดเราก็จัดที่ยิ่งใหญ่มากมีการแสดงทั้ง7จุดนะครับสิแห่งนอกจากนี้ก็ยังมีอำเภอใกล้เคียงนะครับไม่จะเป็นพิบูลสิรินทร์องขุนเจียมวันชําราบเขมราชที่เราสามารถไปท่องเที่ยวเชื่อมต่อทางธรรมชาติได้ รวมถึงพืนที่จังหวัดในกลุ่มจังหวัดศรีสะเกดทะจ่สโสอรอเาจเจริญถนนสีเลนจะมุ่งมาสู่อ่าวบรุนีในเวลาชั่วโมงเดียวท่านสามารถไปเที่ยวชมแล้วก็สามารถเดินทางกลับได้ โดยในช่วงก่อนถึงวันจัดงานแห่เทียนพรรษาพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุบลร,ราชธานีก็ได้มีการจัดงานอีเวนต์กิจกรรมต่างๆมากมายรวมทั้งคุ้มวัดต่างๆก็ได้จัดพื้นที่เป็นชุมชนคนทําเทียนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ให้ได้เข้ามาท่องเที่ยวพร้อมทั้งได้มีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในงานพุทธศิลป์ที่ยิ่งใหญ่อันทรงคุณค่าถาวายเป็นพุทธบูชา ต่ละคุ้มวัดนะคะในกิจกรรมเยือนชุมชนคนทําเทียนก็จะเตรียมนะคะแบบพิมพ์นะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาช่วยกันทำนะคะซึ่งสามารถมาทําได้นะคะมีทั้งประเภทใหญ่กลางเล็กนะคะแล้วก็มีประเภทแกะสลักและเทียนโบราณนะคะปีนี้นะคะเรามีการแห่เทียน2วัน2คืนนะคะซึ่งก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดอุบลเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มาใช้จ่ายนะคะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเยือนชุมชนคนทําเทียนนะคะหลังจากแห่เทียนเสร็จแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมนะคะเทียนอุบลยนได้ตลอดเดือนนะคะอีกหนึ่งเดือนนะคะที่เราจะจัดด้วยศักยภาพและความพร้อมในการดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่มีองค์ประกอบอย่างเหมาะสมและหลากหลายส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็นซอฟท์พาวเวอร์อันทรงคุณค่าที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจ ทั้งในด้านการท่องเที่ยวสังคมเศรษฐกิจประเพณีวัฒน,นธรรมในอนาคตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงระดับนานาชาติต่อไปธนชัยจึงเจริญทีมข่าว NBT t v ีอีสานรายงานจากจังหวัดอุบลร,ราชธานี